ไวโอ โอ๊ยกลับเถอะกลับเถอะน้องคิกซี่ไหวไหมเออน้องคิกซี่อย่าตายนะโอ้น้องคิกซี่ไม่ตายด้วยเออเราก็ลาดเวอร์ใช้
生活的起点。
XQ ลาดนี่แหละดีที่สุด สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลิลิตนะคะ
雨后的花丛里，是谁留下一串马蹄印？
ในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม HOK Server จีน ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับน้อง Da Qiao skin 520 นะคะ หรือว่า skin วาเลนไทน์นั่นเอง ซึ่งอีน้องยังเป็นทั้งตัวต้นฉบับของน้อง
那是你吗？
Rouie ด้วยนะคะ แล้วในวันนี้ก็จะมา solo rank กัน บอกเลยว่ากว่าจะได้น้องหลุดมาเล่นเนี่ย คือยากมากๆเลยนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปเข้าในเกมกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปกดน้อง My Melody แล้วก็น้องคุรุมิกันก่อนเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลกันค่ะทุกคน เป็นไงคือของมันต้องมีมันก็ต้องโชว์กันทุกตาทุกคลิปอะเนาะ โอเคค่ะ เราเข้ากันมาเป็นในเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เริ่มจากการซื้อของ roam ของ roam ก็คือเราจะเล่นน้องเป็น support นะคะ อีกทั้งก็คือน้องยังมี item ประจำตัวที่เป็น mage ด้วย แต่ว่ารู้สึกเหมือนจะโดน nerf ไป ก็เลยเราจะต้องมาออกเป็น full support ดีกว่านะคะ
逃开天命，
เราได้ของมาแล้วคือครั้งเนี้ย
逃开世人，
เราเอา XQ มาเพื่อแบบว่า last kill โดยเฉพาะเลยนะคะทุกคน
逃开唯一真爱的一切。
ซึ่ง status ก็เหมือนๆกันกับของเซิร์ฟไทยเลยนะคะแล้วก็ช่วย
星河也会静默。
mage ทำการเคลียร์กลางกันก่อน เฮ้ย ล่างเหมือนกำลังแบบสู้กันเดือดๆมาก เอ้า อันเล
任何你喜欢的地方，
นตายซะแล้วโดนลุมทำไมไม่ถอยอ่ะ
对你来说就是世界。
เฮ้ย
云端漫步。
นางไวโอมันจะตายแล้วทุกคน คือ XQ เราพร้อมที่จะกดมากเลยอะคือเราเปิดให้ warp แต่เพื่อนไม่ warp เอายังไงดี คือแบบมันเป็นปัญหามากเลยนะปัญหาเนี้ย
还会再见吗？
ไวโอแกตายแน่ ไม่ยอมกลับบ้าน ก็รู้ว่าฉันอยู่สองคนแต่เพื่อนก็ไม่กลับสักทีนะอุตส่าห์เปิดวงให้แต่ไม่เปิดให้ละคือถ้าจะเล่นกับน้องต้าเสี่ยวเนี่ยคือแบบอาจจะต้องมีทีมนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้เปิดให้ถูกว่าจะเปิดบ่อให้กลับหรือเปล่า จะกลับหรือไม่กลับจะยังไงกันแน่เนาะ แล้วก็มาช่วยเคลียร์ creep กันก่อนนะคะ ก็เป็น creep ของเลนมังกรนะคะ แล้วก็เคลียร์ creep ตัวสุดท้ายของ
爱有所归，
ฟาร์มนะคะ เพราะว่าเขาไม่เอา แล้วก็มาช่วยกัน
起点正是终点。
ให้น้อง carry ของเราได้เกิดนะคะ carry ของเราก็ดูเหมือนจะเป็นของต้นฉบับของตัวสจวตนั่นเองนะคะ เอ้ยไวโอยังไงเจอ
星河也会静默。
stun นะคะ คือแบบน้องลุยคือดีมากอะจริงๆทุกคน เพราะว่า skill 1ก็ stun skill 3ก็ stun skill 2ก็คือได้ตั้งแต่เริ่มเลย
开始撤退。
อีกทั้งยังมีสายนะคะที่คอยเชื่อมเพื่อนด้วยอุ๊ยถอยก่อนไหม
水静行，
อุ๊ยมันมาเยอะนะ
引你走向世界尽头。
อุ๊ย มาเยอะถอยก่อน carry เรารอดไหมรอดไหมโอ๊ยโดนดึงด้วย โอ้โหตายแน่ ขอ SQ ก่อนละกัน ได้ Q ก็ยังดี แต่ว่ามาสามก็ไม่ไหว ตายเลย
任何你喜欢的地方，
เอาใหม่ค่ะทุกคน
对你来说
คือเวอร์ไปป้าคือมารุมอะไรกันขนาดนั้น
就是世界。
คือหนูกันอยู่แค่สองคนเองอะ
幸福的起点。
แล้วก็ใช้ skill หนึ่งนะคะในการเร่งการเดินทางของเรานะคะโอ้จะได้แบบไปเลนได้เร็วขึ้นอุ้ย ulti เราพร้อมละพร้อมที่จะเรียกทุกคนมารุมตุ๊บตับเลย
或许水晶鞋与你走向世界的另一端。
เฮ้ยไวโอเอ้ยไวโอแบบ อยู่คนเดียวอะไวโอเขาแบบไม่มีลมมาคอยคุ้มกันเลยนะเนี่ย แล้วก็พยายามอยู่ไว้นะคะนี่ตอดเลือดไว้ตอดเลือดไว้คือแบบ
星河也会静默。
ถ้าสมมติว่าเราโจมตีโดนในป้อมเมื่อไหร่นะคะป้อมก็คือจะเล็งเราทันทีเลยคือแบบเป็นป้อมที่โหดมาก แล้วก็มาเอา creep กันเหมือนเดิมนะคะ creep เลนล่างคือฟาร์มตอนนี้เขาไม่เอาเขาจะไปแบบ ให้ carry กันซะส่วนใหญ่นะคะจากที่เล่นมา แล้วก็คอยรับ damage ให้นิดนึงก็พอแล้ว
奇迹
มาเคลียร์ creep กันต่อนะคะ
源自渴望天空的心。
skill หนึ่งอุ้ยแบบเอฟเฟกต์ skill คือสวยมากคือลิลิตอยากได้ skin เนี้ยมานานแล้วอะ อุ้ยเกือบดึงโดนแน่
星河也会静默。
เนี่ยเหมือนจะไม่โดนนะเพราะว่าอาจจะต้องไปตัดแว่นซะหน่อยนะ <laughs> พอพูดถึง skin ก็คือแบบ skin เนี้ยอยากได้มานานแล้วทุกคน skin 520ของน้อง Da Qiao เนี่ยแล้วก็อยากได้ skin อนิเมะด้วย แต่พอดี skin แต่งงานเนี่ยกลับมาก่อนแล้วก็รีบซื้อก่อนเลย
或许父亲已经猜到，是我打开笼子，
อุ้ย
放走了青鸟。
ใส่ตัดโอ๊ยไม่นะ แล้วโอ้โหถึงขั้นฟิกดูดเลยเหรอแต่ว่า carry เราก็กันได้นะคะโอ๊ยอย่าทำ carry เรา
美梦
นี่ ulti ให้เพื่อนมาช่วยหน่อย
成真，重逢时刻，
อุ้ยเกือบดึงอีกแล้วดึงแบบเกือบจะโดนนะคะแต่ก็
幸福的起点，
ยังไม่เท่าไหร่ โอ้ถอยก่อนทุกคนนี่ว่าต้องถอยก่อนนะ
星河也会静默。
คือฟาร์มยังไม่มาช่วยนะwarp กลับบ้านไปก่อนปะ แต่ก็ไม่มีใครกลับ
任何你喜欢的地方，
เราเป็นลูกเลือดนักสู้กันโอ๊ย
对你来说就是世界，
อย่า และอย่ามาล้วงนะ
不会再见了。
อย่ามาล้วงนะคะนี่ กดลาดเลยแล้วก็ warp กลับเองด้วยถ้าไม่ยอม warp กลับก็ warp กลับเองแค่นั้นแหละ ถ้าไม่มีใคร warp กลับจะ warp กลับเองแล้วนะ
或许父亲已经猜到，
คือแบบเวลาเล่นน้อง
是我打开笼子，
Da Qiao ก็คือจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
放走了青鸟。
ทุกคนเราได้ kill ไป3แล้วอะเวอร์ไปปะ คือ damage ก็คือถึงจะไม่ได้ออก damage แต่ก็พอมี damage ด้วยอะ SQ นี่คือเราเอาไว้ last โดยเฉพาะเลยนะทุกคน นี่มันคือ SQ แห่งการ last kill support ได้ kill เพราะอย่างนี้นี่เอง
重逢时刻，
มันก็ได้พอ skill ด้วยแหละ นี่เลนล่างแตกไปเรียบร้อยแล้วก็
星河也会静默。
ฟาร์มชิวๆนะคะช่วยอยู่กับ carry ไว้พยายามปกป้องน้อง carry ไว้ก่อนอุ้ยฟาร์มแล้ว
任何你喜欢的地方，
แย่งได้ทางฟ้าได้ทาง kill
对你来说就是世界。
อุ้ยเลนบนเหมือนจะหนักนะ เลนบนไหวไหมเราต้องรีบโยกไปแล้วแหละ
幸福的起点。
ของ support เราจะได้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นเกาะนะคะ ถ้าเราไม่รู้จะออกอะไรก็เป็นเกาะดีกว่าเฮ้ยมันจะโลมันจะตายแล้วคนเอาไงลุมตุ๊บตับกด XQ นี่แน่โอ้ยเกือบจะลาดได้อะ โอ้ยเสียดายถ้าสมมติว่าลาดได้มันก็จะลด cooldown เหลือ5วิเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับของเซิร์ฟไทยเลยอันนี้
脱下水晶鞋，与你走向世界尽头。
โอเค creep กลางก่อน โอ้โหล่างต้องรีบยกไปล่างแล้วแหละเร็วๆทุกคนตามมา เออแต่ดูเหมือนจะได้นะก็ไม่ต้องแล้วล่ะเฮ้ยยังไง ยังไงฟาร์มฝั่งนั้นเราลึกเลยค่ะ เพราะว่า ตอนนี้คือเกมเรานำมาก
奇迹源自渴望天空的心。
คือทีมเราเข้าไป9แล้วฝั่งตรงข้ามเพิ่งได้6เองนี่ โอ้ยอย่านะมอทอส โอ้มอทอสจิ้มไม่เจ็บเลยแกก็
星河有个寂寞，
ตุยไปซะเหอะไวโอยังไง แต่ขอกลับบ้านก่อนเลือดเราก็รับ
云端漫步。
damage เนาะโอ้เลิศมาก carry เรา
或许父亲已经猜到，
ขอกลับไปเติมเลือดก่อนนะ คือแบบทุกคนอาจจะแทงได้แต่เราก็
是我打开笼子，放走了青鸟。
ต้องกลับไปเติมเลือดด้วยเดี๋ยวไม่งั้นมันจะตุย คือรับได้แต่รับพอประมาณ รู้สึกเหมือนมันจะหน่วงๆช้าๆว้าย
任何你喜欢的地方，
carry เรา
对你来说就是世界。
ฟาร์มเราได้นะคะ คือฟาร์มตอนนี้คือโหดอีกแล้วอะ
寂静生长。
กลับไหม โอเค มีคนใช้ warp เราสักทีนะคะเนี่ย
星河有个寂寞。
เหมือนขโมยโอ้โห อย่าทำอะไร โอ้ยล้วง carry เหรอล้วง carry เหรอมอทอส จำไม่เขียดใช่ไหม อุ้ยเราลาดด้วยกัน กดโจมตีธรรมดาเวอร์กลับเถอะ
何必再见呢？
carry อย่าโซนิกเลยนะ เห็นไหมไม่กลับด้วย จะไม่เปิดให้จริงๆแล้วนะ
重逢时刻，
งอนแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเขามีดูดเลือดกันอยู่แล้วก็ให้เขาไปเถอะจริงๆยังไงป้อมกลางแกแตกแล้วนะไวโอ
星河有个寂寞。
นี่นะคะรับเป็นตัวป่วนนะคะ คอยกด skill 3 skill 1แล้วก็ stun ให้
重逢时刻，
นี่แน่ไวโอ โอ๊ยกลับเถอะกลับเถอะน้องคิกซี่ไหวไหม
幸福的起点。
น้องคิกซี่อย่าตายนะโอ้น้องคิกซี่ไม่ตายด้วยเราก็ลาดเวอร์ใช้ XQ ลาดนี่แหละดีที่สุด แล้วเปิด ulti เพื่อนมา
或许父亲已经猜到，
ต่อเลยนะคะ แต่เราก็ขอกลับบ้านก่อนคือเลือดเหลือครึ่งหนึ่งก็
是我打开笼子，放走了青鸟。
มาแล้วทุกคน
爱有所归，
เราก็ไปลุยกันต่อเลยค่ะ
起点正是终点。
เรารีบใช้ skill 1รีบไปหาเพื่อนนะ เพราะ skill 1มันจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่หรือเปล่า ก็ น่าจะใช่ <laughs> นี่แบบเอฟเฟกต์อลังการมาก skin เนี่ยคือชอบมากเลยอะ
奇迹源自渴望天空的心。
นี่ carry เราคือมีแดงติดตัวเกือบตลอดเวลาเลยนะคะ อุ๊ยเราได้ไป5 kill แล้วอะทุกคน นี่ support จริงไหมเนี่ย แล้วก็พยายามเช็คพุ่มเคลียร์ creep แล้วก็ขโมย buff นะคะนี่เฮ้ยไม่นะโดนดึงไปแล้วกดโล่ให้ก่อน แกมาทำอะไรดังแกรกจะมาดูด carry ฉันเหรอนี่ โอ้ยลัด XQ ไม่ได้อีกแล้ววะ คือหนูจะมาโอ้ยฟาร์มอย่ามาล้วงอย่ามาล้วงคิกซี่ชนะเอาไว้คิกซี่ตายแล้ว แต่ว่าถือว่าเป็นการแลกแล้วกันนะ
喜欢的地方，
เฮ้ยเหมือนแรดมันจะหลุดมาการนะทุกคนไปลุมแรดเลย ได้ไหมอันเลนปิดได้ไหม
重逢时刻，
นั่นแหละอันเลนเอาให้ได้นะฉันอุตส่าห์โอ๊ย อุตส่าห์ stun ให้ขนาดนี้แล้วนะ
星河也会静默。
เอาไม่เป็นไรงั้นเอากันใหม่เริ่มกันใหม่เริ่มกันใหม่ทุกคน
舞会时。
เคลียร์คีเอามังกรไหมอ่ะ
请求集合。
นี่เราน่าจะได้มังกรแล้วนะ อ่ะตี dark กันเถอะไหนๆฟาร์มฝั่งเขาก็ ตุยไปแล้วนะคะ
重逢时刻，
แล้วก็ได้ dark มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ของที่เราจะออกก็เป็นแบบแทงล้วนหมดเลยเอาเน้นถึกก่อนดีกว่า
脱下水晶鞋，与你走向世界尽头。
เพราะว่าตัวเราเนี่ยจะเน้นที่การโยกเลนนะคะแล้วก็การใบ้แล้วก็ stun ได้ด้วย นี่แน่ ฟาร์มเราโหดเกินอ่ะจริงๆตาเนี้ย
重逢时刻。
skill หนึ่งนี้ skill 3จะเป็นยกแล้ว skill 1จะเป็นใบ้นะคะ ใช่ไหมหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้น dark เข้าแล้ว carry เรา
星河也会静默。
ต่อเอาไหมโอ้โหต่อ3คน เขากันป้อมกันแบบเวอร์มาก
重逢时刻，
นี่แน่เรียกเพื่อนมาช่วยหน่อย
时间，
ไม่ carry โดนดูดแต่ carry เรามี flick ไม่โดนหรอก
星河也会静默。
ขอกลับบ้านก่อนนะคะเติมเลือดแล้วก็โยกเลนมา นี่มีการเล่นน้อง Rouie โอ้โหตาย4แล้วฝั่งนั้นอะ ลดเกินไปป้าทีมเราอะทีมในฝันมาก คือเราตายแค่1เองอะเราแบบได้ไป14 support แล้วใคร14 assist แล้วก็5 kill แล้วอะ ดันยาวๆเลยค่ะฟาร์มเหลือคนเดียวจะกันได้หรอ จะกันไหวหรอมีน้อง Da Qiao สุดเทพคนนี้อยู่ด้วยนะ
我们相逢于大海的泡沫化作白云时，
เดี๋ยวเจอเลย
舞会时间，
แล้วก็ยังมีน้องคิกซี่นะคะน้องคิกซี่ก็โหดเหมือนกันนะคะโอ้
重逢时刻，
ป้อมกลางแตกไปเรียบร้อยแล้วค่ะป้อมใน
幸福的起点。
คือพร้อมจบไหมทุกคนจบได้ไหม ฟาร์มเราไปเอา buff มังกรให้อีกอันนึงนะคะ
舞会时间。
โอ้ยระวังโดนดึงนะนี่หนังแครก จะมาดึงอะไรฮะ นี่ item โล่พร้อมแล้วนะโอ้ยไวโอตอดไวโอตอด ไงไวโอตอดนะ
幸福的起点。
อะยังไงฟาร์ม แก๊กตายเวอร์
我的父亲已经猜到，是我打开笼子，
โดนฟาร์มเราเก็บไปเลยนะคะโอ๊ย
放走了青鸟。
เรียกมาโดนแน่ เพื่อนไปไหนหมดขอลาดได้ไหมโอ้ยไม่ทันไม่ทัน เปิดไปกดก่อนนะทุกคน แต่ว่า ulti ของน้อง Da Qiao คือดีมากเลยนะคะเพราะว่าเวลาเรียกเพื่อนมาเนี่ยเราก็ได้เกาะด้วยเราก็กดเกาะให้เพื่อนด้วย นี่เราแทงให้เลยนะคะเลือดฉันแบบฉันออกแทงฉันพร้อมที่จะแทงให้เพื่อน
舞会时间。
ในตอนนี้ก็คือชนะแน่นอน นี่กด warp โชว์น้องคุรุมิไปหนึ่ง บอกแล้วว่าเกมนำขนาดนี้ก็ต้องชนะแน่นอนนะคะ victory ชัวร์ โอ้โห ถ้าไม่ชนะก็ไม่แปลกแล้วนะคะตานี้ ด้วยการ assist ที่เยอะที่สุด แถม kill ก็มีด้วย Execute ของเรานะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนสำหรับการดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ